ย้อนไปช่วงหนึ่งนะครับ มันจะมีเกมเครื่องบินกับเรือเหาะเนี่ยที่มันให้ยิงแล้วก็ต่อสู้กันไปเรื่อยๆนะชื่อว่าเกม
Zeppelin Wars.
และปัจจุบันเนี่ยในเกมเนี่ยมันก็จะอัปเดตมาเมื่อไม่กี่วันที่แล้วก็น่าจะเพิ่มมาหลายอย่างเลยมั้ง เกมนี้สร้างมาเมื่อปี 2020 ก็ค่อนข้างที่จะไม่เชิงว่าเก่านะก็ กลางๆเงี้ยแต่เกมเนี่ยนะมันยังคงความดั้งเดิมของเกมมาอยู่นะครับผมนี่ไงเกมความดั้งเดิมโอ้เกมความดั้งเดิมกูชอบโจรสลัดนะกูเป็นไม่ได้ <gasps> no โอ้ด่านใหม่ด้วย เกมอัปเดตใหม่ มาดูดิมีอะไรบ้าง โอ้ โอ้ยนี่ไงโอ้เอานี่ดีกว่าโอ้เอาคนนี้ดีกว่า ตู้ยิง อ้าวเหี้ยไม่มีปืน สัตว์ ขอโทษเพื่อนกูขอโทษกูขอโทษ ตอนนี้ไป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  วางระเบิดตรงนี้เลย นี่ติดลงไปคุมกันระเบิดไว้ระเบิดเป็นจุนแน่นอน โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาใหม่เอาใหม่นะท่านผู้ชมเมื่อกี้พลาดไปเล็กน้อยคือผมไม่รู้ไงเครื่องบินมันคืออะไร ผมรอเครื่องบินนี้ดีกว่า ทำไมมันไม่สปอนตรงนี้มึงไปสปอนทำไมตรงนู้นไอ้เหี้ยโอ้บินไม่ใช่เครื่องบิน เรือเหาะมีบนนู้นนี่เรือเหาะลำจิ๋วอ๋อเรือเหาะลำจิ๋วน่ารัก น่ารักตามด้วย นี่ ยาวีอะไรวะมันจะระเบิดเหรอ เย้ยขึ้นสูง เย้ย ใช่ไหม เอา no เยอะเยอะเยอะ ฟันมันไม่โดนเลย เย้ยเย้ย นี่พวกเดียวกันไม่ใช่เหรอวะ เพื่อน ไอ้เหี้ยพวกเดียวกันไอ้สัตว์เด่นคือเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรเว้ยคือผมแบบติดชินไงผมชอบไปอยู่แบบไอ้ฝั่งโจรสลัดอะ แล้วผมชินไงผมลืมไปว่า แบบฝั่งเพื่อนเรามันเป็นฝั่งสี เย้ยใครยิงกูไอ้เหี้ยกูเกือบตายเลือดเหลือ140 no no มันมา มาวัดกันเลย วัดกันมา เออกูเหลือ80โอ้กูตายแน่เลยว่ะ อ้าว no ประโยชน์บ้างเย้ยเหี้ย มา กูสู้เพื่อประเทศชาติของกูเย้ย โอ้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  มาวัดกัน โอ้ จะตายอยู่แล้ว เดี๋ยว มาทำอะไรในฐานศัตรูโอ้มึงมาทำอะไรในฐานกูขอฆ่ามึงหน่อยกูขอฆ่ามึงหน่อยมึงไปไหนมึงไปไหน มึงไปไหนไอ้เหี้ยหนีไปแล้วแป๊บหนึ่ง
ปืน 32 อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
ไอ้ ว่า กี่ point 7 point
แตก
โอ้โหไอ้เหี้ย บนเรือเหาะบ้างดีกว่า เออนี่แหละ ปืนเกินปืนโอ้ยเหี้ยภาพหลบตาไอ้สัส ไม่มีพื้นอยู่เลยกูกระโดดข้าม ยุบนี่เออได้แล้วเรือเหาะเราดิสภาพไม่น่าเหลือนะเราแพ้ว่ะ no เราแพ้ no ไม่ว่ากูไม่ชอบด่านนี้ ไม่ขอดูเรือเหาะหน่อยดิ โอ้ เหี้ยเป็นอะไรวะ โอ้ fighter โอ้อันนี้แหละอันนี้แหละ fighter ตูมึงมามึงไม่เกรงใจพวกกูเลย โอ้โหจีรัมไอสัตว์โอ้โหมึงจะเล่นดีๆกูก็ไม่ได้เล่นแล้วเนี่ยไอสัตว์ไอ้นี่ไม่ พอแล้ววะ มี7 point โอเค พอที่จะซื้อเครื่องบินอีกลำหนึ่ง fighter อีกรอบกูบอกเลยถ้าตายนี่กูตายกูพอละจบเกมพอ นั่นแหละ เยอะ ยิงขวางหน้ามันมันยิงใส่เรา ย่ามึงจะไปไหน ย่านั่นแหละสวยไป ไอ้คนนึงจะยิงกูใช่ไหมฮะฮะมานี่ดิ โอ้ เอ้ย